สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้แอดจอยจะพามาเที่ยวตลาดอุดมสุขนะคะ จะอยู่ที่วัดเขาน้อยเก่า แยกวังสารภีนั่นเองค่ะ ในบรรยากาศของตลาดก็จะมีความร่มรื่นนะคะ มีความร่มเย็นไม่ร้อนนะคะ มีต้นไม้ แล้วก็จัดล็อกค่อนข้างน่าเดินเลยค่ะ วันนี้จะเป็นตลาดนัดทุเรียนแล้วก็ผลไม้ทองผาภูมินะคะ ก็จะมีเกษตรกรนำมาวางจำหน่ายไว้ให้เพื่อนๆได้เลือกซื้อเลือกหากันนะคะ อันนี้ก็จะมาหาที่ยืนกินไอศกรีมกันนะคะ แต่ว่าในงานเขาก็จะมีจัดพื้นที่ให้นั่งนะคะ แต่เราเราจะเดินต่อค่ะ เราก็เลยเหมือนกินไอติมทุเรียนแล้วก็เดี๋ยวเดินต่อไปดูบรรยากาศรอบๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นจุดทานบุฟเฟ่ทุเรียนกันนะคะ หัวละห้าร้อยห้าสิบห้าบาทค่ะ อันนี้เป็นทุเรียนก้านยาวของเกษตรกรชาวทองผาภูมินะคะ ได้นำมาจัดโชว์แล้วก็ให้ซื้อหากันได้ค่ะ ร้านนี้ไม่มีแบบแกะขายนะคะ อันนี้มาดูที่ไคลแม็กซ์เลยค่ะ ไอศกรีมทุเรียน สามสิบบาทนะคะ หวานมันหอมอร่อยเข้มข้นมากเลยค่ะ แล้วก็จะโรยหน้าด้วยคอนเฟตกรอบๆนะคะ ซึ่งมันเข้ากันดีมากเลยค่ะ อันนี้หามุมกินกันนะคะ รสชาติคือเข้ามากเลยอะค่ะ หอมละมุน creamer กลมกล่อม เมื่อกัดเข้าไปแล้วเจอคอนเฟตกรอบๆนะคะ โอ้โห สุดจะบรรยายเลยค่ะ อันนี้คือไคลแม็กซ์ของงานนี้นะคะ จะเป็นทุเรียนชั่งเนื้อล้วนๆนะคะ สี่สิบเก้าบาทค่ะ ขีดละ สี่สิบเก้าบาทค่ะ จะมีเจ้าหน้าที่แกะมาวาง เราก็เลือกเลยค่ะ เราอยากได้พูประมาณไหน เนื้อแบบไหน เลือกมาวางที่ตาชั่งเลยค่ะ พูจะเป็นพูเล็กๆพอดีคำนะคะ ไม่ใช่พูใหญ่นะคะ อ่า พอดีคำ เลือกเลยค่ะ อยากได้แบบไหนเลือกเลย เนื้อแบบไหน เนื้อแข็ง เนื้ออ่อน ค่ะ อันนี้เราพยายามจะเลือกนะคะ เลือกให้ครบ ให้ครบแบบตามจำนวนราคาที่เราพอใจอะค่ะ อ่า เราใส่ไปเรื่อยๆนะคะ ของจอยค่าเสียหายทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่ะ อ่า เนี่ยค่ะ ทั้งหมดเนี้ยนะคะ ทั้งหมดที่เลือกมา หนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่ะ ไม่แพงเลยค่ะ เนื้อก็จะคละๆกันมานะคะ เพราะว่าทุเรียน